อืม
เพื่อนเอโทรมา
แล้ว
ก็ ตอนนี้สัมภาษณ์ วีซ่าเรียบร้อยแล้ว ผ่านแล้ว ก็เข้าไปเขาก็ถามว่า คุณชื่ออะไร ก็บอกว่าชื่อมิสเตอร์ Thawat charoenkhet แล้วก็เขาก็ถามอีกว่า คุณไปอเมริกาทำอะไรที่นู่น ก็บอกว่าไปเรียนภาษาอังกฤษกับ ไปเป็นมิชชันนารี แล้วเขาก็ถามอีกว่า แล้วคุณจะไปนานเท่าไหร่ ก็บอกเขาว่าสองปี แล้วทีนี้เขาก็ถามอีกว่า แล้วคุณทำอะไรอยู่ในประเทศไทย ก็บอกว่าเพิ่งเรียนจบ ครับ แค่นี้ครับ
ตะกี้ที่เขายื่นใบอะไร
อ๋อ แล้วก็ เขายื่น ยื่นใบออกมา แล้วก็เคยเคยไปสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้วตอนเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วใช่ไหม เราก็นึกว่าเป็นใบที่เขาแบบว่าต้องมาทำแบบฟอร์มใหม่ แต่ไม่ใช่ครับเป็นใบที่ให้ไปชำระตังค่า ค่าส่วนต่างอะไรของเขาไม่รู้อ่ะ อีกสิบห้าเหรียญก็เรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่า เอาอันนี้ไปชำระตังค์ที่ช่องเบอร์สิบหก
แล้วก็ผ่าน
แล้วก็เอาใบนั้นกลับมาให้เขา เขาก็เซ็นเซ็นแล้วก็ผ่าน
ต้องไปถ่ายรูปอีกป่ะหรอ
เรียบร้อย ไม่ต้องแล้ว แล้วก็ไปเสียตังค่าถ่ายรูป สองร้อยบาท เนื่องจากพื้นหลังไม่ใช่สีขาว
เย้